แล้วก็เอาตัวกระบอกไฮดรอลิกนะครับ เสียบเข้าไป ได้เลย ครับ แล้วก็ขันเกลียว นะครับน็อตเข้าไป วิธีการอัดเข้าไม่ยากครับ เหมือนเดิมครับก็ หาตำแหน่งนะครับระยะ ดูว่าเอียงซ้ายเอียงขวาไหมนะครับ ให้มันได้ตำแหน่งที่ center นะครับให้ได้มากที่สุด ครับมา อัดเข้าเลยนะครับ ทำการอัดเข้าแล้วครับ โอเค เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับวิธีอัดเข้าก็ ไม่ยากครับสำหรับกระบอกรุ่น20 ตันตรงนี้ก็ นะครับสบาย